ทำไมต้นพริกไม่ขึ้นนะคะ อันนี้มีใบเหลืองๆ เดี๋ยวจะ ขุดดินข้างๆต้นออกแล้วก็ ใส่ปุ๋ยคอกผสมไปให้มันนะคะ ปลูกเข้าไปได้ยังไงดูสิ สงสัยจะเป็นก้อนหินตรงนี้ เห็นตรงไหนลงได้พื้นที่นิดเดียวก็แกวกๆให้ต้นมันลง สุดท้ายต้นเป็นแบบนี้ค่ะ ต้องใส่ใจมันนิดนึง มันไม่ขึ้นมันใบเหลืองให้ แป๊บนึงค่ะ เจ้าด้วงนี้มันโตขึ้นมัน ไม่รู้จะเป็นแมงอะไรนะคะ ไม่เคยทำสวนไม่รู้จัก เนี่ยขุดพริกต้นนี้ก็มี3ตัว1 2 3 1 2 3เมื่อกี้อะใส่เสร็จไปแล้วต้นหนึ่งใส่ปุ๋ยเสร็จไปแล้วต้นหนึ่ง เดี๋ยวต้นนี้ลองอีกต้นหนึ่ง เอาไว้เปรียบเทียบกันว่าต้นไหนมันจะรอด รอดเพราะอะไรและต้นไหนมันไม่รอดขอให้รอดทั้งสองต้นนะคะ เมื่อกี้ ต้นนี้เสร็จไปแล้ว อันนี้ต้นใกล้ๆกัน พริกต้นนี้เราก็ไม่ เอามันออกนะคะมันยังติดอยู่ อันนี้ก็ขุดลงไม่เยอะ เพราะรู้สึกว่าดินมันจะขุดยากซะเหลือเกิน อุปกรณ์ก็เนี้ยเลยค่ะ <laughs> มันไม่มีด้ามแล้ว เอาเท่าที่มีนะคะฟังเสียงค่ะ ก้อนหินทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ มันขุดยาก ก็อุปกรณ์นะคะ นี่ก็คือเหล็กเส้น เอาไว้งั้น เนี่ยข้างในก็เป็นหินแล้ว ลุ้นกันนะว่าต้นนี้มันจะรอดไหม รอดค่ะรอดรอด นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะนี่ปุ๋ยคอกก็เป็นปุ๋ยจากคอกไก่นะคะ <laughs> ปุ๋ยขี้ไก่ แต่มันก็ดูไม่ออกเลยเนาะว่าเป็นขี้ไก่ นะคะมันร่วน ดูไม่ออก เห็นแต่เม็ดข้าว ดีไม่ดีก็เดี๋ยวข้าวขึ้น เดี๋ยวก็ มีต้นข้าวให้ดูอีก แล้วก็ ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วก็คนคนคน ให้มันแฉะแฉะให้มันเข้ากับดิน ปุ๋ยแค่นี้มันไม่น่าจะเผาต้นพริกตายเนาะ เพราะว่าดูแล้วเมื่อกี้มันก็ เป็นผงเป็นร่วน มันเป็นเนื้อเดียวกับดินแล้วละมั้ง ก็มาผสมกัน ผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วยหิวน้ำ มาแย่งน้ำต้นพริกซะงั้น ผู้ช่วยเร็วๆจ้ะ ขอน้ำหน่อยค่ะ นี่คือใครอ่ะ รายงานตัวหน่อยค่ะ นี่น้องครีมนะคะ น้องครีมจะมีหูสีดำเข้ม ตอนเด็กๆน้องครีมออกมา น้องครีมก็ขาวจั๊วะ โอ๊ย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  ไปซะแล้ว ผู้ช่วย ช่วยซุ่มซ่าม คนนะคะ คน คน ทำไว้ดู2คลิปเลย เผื่อว่าต้นไหนมันจะรอดหรือว่ามันจะไม่รอด ก็สำหรับใครที่ถามมาเรื่องทำ YouTube อยากทำ YouTube มั่ง ก็เนี่ยค่ะ ทำจากเรื่องใกล้ตัวเราเลย แต่ละวันเราทำอะไรได้บ้าง จะเป็นงานประจำหรือว่างานที่เราทำที่บ้านนะคะ ก็ปลูกพริกปลูกผักสวนครัว หรือว่าบางคนอาจจะเป็นเรื่องอื่น ผู้ชายก็อาจจะโกนหนวดโกนเครา อาจจะทำเรื่องว่า ต้องโกนหนวดกี่วันหนวดจะยาวครั้งหนึ่งต้องใช้ใบมีดอะไร เผื่อใครที่อยากดูอยากรู้ว่าหนวดตัวเองเป็นยังไงมั่ง มันก็มีหลายเรื่องราวนะคะ ก็ลองเขียนมาดูว่าในชีวิตประจำวันนั้นน่ะ เราตื่นมาทำอะไรมั่ง ก็ลองจดไว้ดู ตื่นเช้าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทำนู่นนั่นนี่ หรือว่าชอบทำกับข้าวชอบ เป็นงานประจำก็ลองเขียนมาดูค่ะ ลองคอมเมนต์มาดูว่าจะทำแนวไหนได้มั่ง ตอนแรกๆก็ทำจากเรื่องใกล้ตัวทำไปก่อน ทำที่เราลงคลิปได้แล้วเรามีความสุขนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยๆพัฒนาไปว่าต่อไปจะเป็นคลิปแบบไหน ว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร นี่ค่ะ นี่ก็ปลูกผักปลูกพริกปลูกมาก็ปลูกเป็นมั่งไม่เป็นมั่งจะตายใส่มั่งอันนี้พริกใบเหลือง ก็เลยมาใส่ ปุ๋ย แป๊บหนึ่งนะคะ โทรศัพท์แบตจะหมด นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นนี้ก็ ไม่ได้รื้อมันออกนะคะเผื่อมันจะช็อก มันยังติดดินเก่าอยู่นิดนึง ก็ใส่ปุ๋ยให้มัน ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็ ปักไม้เมื่อก่อนตอนเด็กๆว่าทำไมก็ต้องปักไม้ ที่บ้านเลี้ยงไก่ก็คงสงสัยจะ กั้นไม่ให้ไก่จิก ก็มันก็ได้หลายอย่างนะคะ มันก็ กั้นไม่ให้ พวกสัตว์พวกอะไรพวกไก่ถ้ามีไก่ก็เดี๋ยวไก่จะมาเขี่ยจะมา เล่นใกล้ๆต้นถ้ามีแมวก็แมวมันก็จะมาคลอเวลามันจะมาอ้วนเจ้าของมันมันก็ถูไปถูมา ถูไปโดนต้นพริกมั่งละ แล้วก็เผื่อ คนนี้เลยค่ะ เดินไปเดินมาก็ไม่ดูก็บางทีก็รีบๆก็ลืม ถ้าเห็นไม้ก็หลีกทางให้มันหน่อย นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลกันนะคะว่ามันจะรอดหรือเปล่า ว่า ปุ๋ยที่เราใส่ไปมันจะเผาต้นพริกหรือเปล่า ก็อย่าลืม กดติดตามนะคะจะได้ดูว่า ต้นพริกต้นนี้มันจะรอดไหม ใครที่ยังไม่รู้ว่าช่องนี้เป็นช่องอะไรเผื่อ นั่งดูอยู่กับเพื่อนก็ กดของตัวเองได้เลยค่ะหาชื่อช่องชื่อซันมาซันมานะคะซอโซ่มันอากาศโนหมูหนู โมหมาสระอาแล้วก็เว้นวรรคนิดนึงซอโซ่มันอากาศโนหนูโมหมาสระอานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้เดี๋ยว ต้องรดน้ำมันอีกทีหนึ่งเพราะว่าปุ๋ยมันโดนใบมันเผื่อแดดมันจะเผาตอนนี้ตอนเช้า แดดยังไม่มา สักพักแดดมันก็คงจะมา สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกว่าต้องใส่ปุ๋ยซ่อมให้มันหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ มีคลิปใหม่มาก็จะได้แจ้งเตือนเลยค่ะกิ้งกิ้งวันนี้ไปก่อนค่ะกิ้งกิ้ง